ท่านประธานสภาที่เคารพพิมพฤดา ตันจรารักษ์ค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคภูมิใจไทยค่ะวันนี้มีเรื่องจะมาหารือกับท่านประธานค่ะสามเรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกนะคะเอ่อเขื่อนพร้อมทางเดิน ทางเท้านะคะริมคลองชลประทานยี่สิบหกค่ะบริเวณหน้าวัดธรรมจริยาตำบลเข้างามอำเภอวังน้อยนะคะเกิดการทรุดตัวค่ะและเสียหายนะคะมีความยาวมากกว่าหนึ่งร้อยเมตรค่ะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับพี่น้องได้นะคะเพราะบริเวณนี้เป็นบริเวณที่พี่น้องประชาชนใช้ในการออกกำลังกายและใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะจึงอยากจะขอให้ทางกรมชลประทานค่ะเร่งจัดสรรงบประมาณนะคะมาดำเนินการซ่อมแซมด้วยค่ะเพราะว่าเขื่อนจุดบริเวณนี้นะคะเกิดการทรุดตัวมานานกว่าสามปีแล้วค่ะ เรื่องที่สองนะคะคือไฟทางบนถนนทางหลวงค่ะดับอยู่หลายจุดเลยนะคะโดยเฉพาะทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามห้าสองค่ะเส้นธัญบุรีวังน้อยนะคะซึ่งก็มีการก่อสร้างอยู่ด้วยนะคะอีกจุดนะคะก็คือบนสะพานยูเทิร์นเกือกม้านะคะกมห้าสิบเจ็ดตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยนะคะก็ทำให้ผู้ใช้เส้นทางนะคะเกิดความยากลำบากและอันตรายเป็นอย่างมากค่ะส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะตอนนี้การระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยามีการเพิ่มขึ้นนะคะเกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในบางพื้นที่แล้วนะคะจึงอยากจะขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะพระนครศรีอยุธยาและทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์น้ำที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ